จริงๆแล้วเขาก็มีตัดสลับจากทั้งทริป มาใช้
ทั้งทริปหมายถึงว่าทั้งทริปที่เราไปญี่ปุ่นเลย
ใช่ ก็คือเอาแบบ footage ที่ยังไม่มีใครเห็นใน EP หลังๆ เอามาใช้ด้วย
ถือว่าเป็นการ spoil เล็กๆน้อย
เล็กๆน้อยๆครับผม ใช่ครับ
อุ้ย
อุ้ยโอ้โห
อุ้ยแม่
อ๋อของจริงนี่น่ะ
แว่นดำ
เฮ้ยอร่อยนะ อันนี้ได้ขุน ยิงปืน
Wanna be wanna be boy wanna be boy เดี๋ยวจะมีแบมบี้ แบมบี้
อุ้ยฟูจิสวยมาก โยเต
แบมบี้
แบมบี้
มาได้ไงนะหายใจทิ้ง
ใช่เสื้อผมหมด
ไอเจี๊ยบเจี๊ยบ
เชียบ
เจี๊ยบโอ้
เฮ้ยสุดเลย
โอ้
เฮ้ยสุดเลย
โอ้
เฮ้ยสุดเลย
อยู่แล้วครับ เอสโนโกโตวา
โอ้ยลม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 